ออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่
สนับสนุนรายการโดย เที่ยวไหนดีคิดถึง Silver Stone Tour and Travel
กำหนดชีวิตเส้นทางที่คุณไม่เคยได้พบมาเลย และคุณจะรู้ว่าโลกใบนี้ มีอะไรอะไรอีกมากมาย มีความสุขสนุกอยู่รอบกาย มีอะไรดีๆ
โอ้เห็นเขาเล่นแล้วแบบ เจ๋งอะ บอกแบบไม่อายเลยว่าเล่นไม่เป็นนะครับแต่ว่าวันนี้มาถึงที่นี่ครับผมมาที่ชางฮีถึง3ครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่3นะฮะแต่รอบนี้ขอไม่พลาดครับก็ ขอ ไปฝึกหน่อยไปฝึกเล่นแบบเบบี้เลยฮะยอมรับเลยว่าขั้นอนุบาลจริงๆ ไกด์บอกว่า สกีไปก่อน ดีกว่า สกีก่อนก็สกีก่อนนะถ้ามีโอกาสก็จะเล่นไปเรื่อยๆอายุไม่สำคัญไหมมันอยู่ที่ใจของอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวเรา ไปซื้อตั๋วอะไรเรียบร้อยแล้วก็แต่งเนื้อแต่งตัวพร้อมที่จะขึ้นไป ไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะ <laughs> เล่นอยู่ตรงเนี้ยข้างล่างเนี่ยเล่นแบบเด็กๆกับเด็กๆเขานี่แหละแล้วก็ไหนๆมาแล้วครับคุณผู้ชมถ้ามีโอกาสนะครับ เสียเงินประมาณ 35,000 วอนก็ประมาณ 1,000 บาทครับในการเช่าเครื่องเล่นนะฮะมีรองเท้าสกีไม้สกีนะครับไม่รวมชุดนะฮะชุดนี้มีอยู่แล้วชุดนี้ก็เช่าต่างหากแต่ใครที่ยังไม่มีก็ บอก ทางคนรถเขาก็จะแวะ ก่อนถึงสกีรีสอร์ทเนี่ยจะมีร้านให้เช่านะครับแยกได้ผมไม่รู้ราคาเท่าไหร่แต่ถ้าคิดว่าชุดกันหนาวของคุณ หนาพอนะครับเพราะว่าเวลา สไลด์ลงมาเนี่ยลมมันจะตีชุดพวกชุดสกีเนี่ยมันจะกันลมอย่างดีใช่ไหมแล้วมันจะทำให้ไม่หนาวเรื่องของเรื่องแต่ถ้าชุดคุณเจ๋งพอก็ไม่ต้องเสียเงินเช่าเช่าแต่พวกสกีอย่างเดียวนะไปเดี๋ยวไปแต่งตัวก่อนครับ ไป จะไปยังไง เยอะไปหมด นะ มือใหม่หัดขับ เราไปลุยกัน คุณโดดไม่ขึ้นนะเนี่ย เดี๋ยวเราลองดูครับว่าผมจะได้สักกี่ตั้งครับ เห็นเด็กๆตัวเล็กๆ downhill ลงมาแล้วแบบ เก่งมากเลยนะ เด็กพวกนี้เขา born to be จริงๆเลยแต่ว่าเราบ้านเราไม่มีหิมะใช่ป่ะ แต่เราก็อยากจะเล่นกีฬาแบบนี้เหมือนกัน เพราะว่ามันจะต้องทำให้ร่างกายเราแข็งแรง ฝึกเรื่องของ balancing ฮะ ความสมดุลของร่างกาย ไปเล่นก่อน พร้อมแล้วนะครับพี่เทพ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เคยเล่นป่ะ
ไม่เคย
ผมก็ไม่เคย ตายแล้ววันนี้ปล่อยแก่หน้าเลย
เดี๋ยวฝึกก่อนฝึกก่อน
แล้วน้องสาวเราล่ะ เป็นไงบ้างลองยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้ว เอาละวันนี้ก็ มาเล่นแล้วนะ มาถึงที่แล้วอ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ขึ้นเฮ้ย
ลุงมาลุง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย รอลุงด้วย
เอาหัวรองเท้าบูทเสียบเข้าไปตรงนั้นเลยค่ะ เสียบไปข้างใดข้างหนึ่งที่ท่านถนัดก่อนเพื่อท่านจะพยุงตัวท่านได้ค่ะ โอเค ดังแต๊กเมื่อไหร่นั่นคือลงล็อกเลยถ้าไม่ดังแต๊กอันตรายค่ะ ข้างหน้านะคะ ห้ามมองตรงข้างล่าง ไม้สกีจะอยู่ข้างเอวท่านมันจะช่วยประคองไม่ให้ท่านนำตัวตรง เห็นไหมคะโทษนะคะ ไม้เนี่ยมันจะอยู่ตรงเอวท่านท่านต้องย่อลงค่ะ มันจะบังคับให้ท่านย่อโดย อัตโนมัติ
มัน เขาบอกว่าล้มต้องล้มเป็นตัว S ตอนฝึกไม่ได้ฝึกท่าล้มนะ โอเคนะ แต่ขึ้นยังไงเดี๋ยว ลุกไม่ได้ Yes โอเคฮะ Thank you. I forgot.
Oh, very good. Straight.
อันนี้เป็นสกีครั้งแรก ไม่ได้ใส่ถุงมือรู้สึกว่าโอ้โหปวดมือแล้วตอนนี้ ก็ คิดว่าไม่เท่าไหร่ แต่ว่ามันเท่าไหร่จริงๆฮะ ถุงมือถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่าง ที่ สำคัญ สำหรับกีฬาสกีนี้ มากๆเดี๋ยวรออีกทีฮะ รู้สึกสนุกละ ก็เดี๋ยวอัปเกรดต่อไปไปเป็นสโนว์บอร์ด รอบหน้าดีกว่า อาจจะไปญี่ปุ่นก็ได้ ใครจะไปรู้ คือตอนนี้นิ้วผมชานะ ผมก็เลย เสียบไม่ถูกรู ไม่รู้ว่า อันไหนผิดอันไหนถูกฮะ เฮ้ยของจริง โดนกล้องเดี๋ยวไปหากล้อง ด้วยความใจร้อนนะคุณผู้ชม ห้าว ไปเล่นแต่ลืมนึกไปเฮ้ย ลืมซ้อมเบรกลืมซ้อมหยุดกิ้งชนคนข้างบนเขาดีเขาไม่เจ็บว่ะอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะ จะเหนื่อย ตรงนี้อากาศติดลบนะ แต่ข้างในตัวผมเนี่ยเหงื่อโซกเลยครับ ถุงมือต้องมีสำหรับคนเล่นมือใหม่เพราะจะล้มบ่อยเราจะใช้มือยันพื้นใช่ไหมครับ แน่นอน มันจะเป็นน้ำแล้วสักพักมือจะปวดทันทีเลย คุณผู้ชมฮะ เวลาแห่งความสุขช่างสั้นเหลือเกินเพราะเอิญทริปนี้ไม่ใช่ทริปเล่นสกีแต่ว่าผมขอเป็นพิเศษว่าขอสักชั่วโมงหนึ่งแล้วกันตอนนี้เล่นไปแป๊บเดียวเอง
หมดเวลา
ชั่วโมงหนึ่งละหมดเวลาเนื่องจากเรามีทริปอื่นนะครับมีแผนการเดินทางไปที่อื่นต่อแต่จริงๆแล้วถ้าทริปเกาหลีอย่างของ
ใช่
Silver Stone Tour ที่จัดนะครับผมเคยมาครั้งหนึ่งครั้งนั้นเนี่ยได้นอนเลยนะ
ใช่นอนที่สกีรีสอร์ท
เพื่ออะไรฮะมาถึงที่นี่เย็นใช่ไหมครับกินข้าวเย็นเสร็จปุ๊บ
ปล่อยเลย
เล่นทั้งคืน
ทั้งคืน
เพื่อที่เขาปิดดึกมากเที่ยงคืนตีหนึ่งเขายังเปิดอยู่นะ
ใช่
ดังนั้นคนที่แบบว่าเล่นไม่เป็นอย่างพวกเรานะ ทุกคนเนาะ
ล้มหลายรอบ เหนื่อยมาก
ขี่จักรยานยังต้องไม่กลัวล้มงามถึงจะขี่เป็นสกีก็เช่นกันใช่ไหม
ล้มประมาณ10 รอบแต่ก็น่าสนุกครับ
แต่ว่า
ไม่เป็นก็เล่นได้
ชุดสกีก็สำคัญนะครับเพราะว่าการล้มบ่อยๆเนี่ย มันเปียกแล้วน้ำมันซึมเข้าข้างในก็จะเป็นชุดที่แบบว่าเหมาะสมจริงๆเนี่ย ถุงมือด้วยอย่างเนี้ย
ใช่ใช่ใช้ชุด
อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นเซตของเขานะครับก็จะดียิ่งขึ้น
ไม่มีไม่ต้องซื้อแพงมาเช่าเอาก็ได้นะครับ
ใช่ใช่
ดังนั้นนี่ก็จะเป็นคิดว่าสร้างแรงบันดาลใจให้คุณผู้ชมดีกว่าว่าไม่ต้องกลัวล้มเมื่อกี้ผมว่าเก็บสแตร์เก็บสไปร์ไปเรียบร้อยสไตล์พูดไม่ถูกแล้วเนี่ยเก็บสแปร์สไตล์ไปเรียบร้อยนะฮะหนึ่งคนเป็นสาวไต้หวันด้วยโดยที่ผมไม่ได้ตั้งใจอันนี้ก็ต้องขอโทษขอโพยน้องเข้าไปเรียบร้อยนะฮะว่าระวังเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อครับจากตรงนี้ ตามมาต่อนะครับ
ออกมาจากกะลา มาพบโลกใบใหม่ โลกที่ต่างออกไปไม่เหมือนที่คุ้นเคย กำหนดชีวิตเส้นทางที่คุณไม่เคยได้พบมาเลย และคุณจะรู้ ว่าโลกใบนี้มีอะไรอะไรอีกมากมาย
สนับสนุนรายการโดยเว็บไซต์ท่องเที่ยวของคนไทยเว็บไซต์เมืองไทย .com